เผยสภาพมือเมฆ วินัย ไกรบุตร หลังอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตเข้ามาช่วย เรียกว่าแฟนๆต่างส่งกำลังใจให้กับเมฆ วินัย ไกรบุตร หายป่วยจากโรคตุ่มน้ำพอง หลังรักษามานาน ห้า ปี ทั้งวิทยาศาสตร์ และศาสตร์ความเชื่อเหนือธรรมชาติ เข้ามาผสมผสานกัน ซึ่งหนึ่งในคนที่เข้ามารักษาเมฆ วินัย ไกรบุตร นั้นก็คืออาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต ที่ใช้ศาสตร์ความเชื่อของตัวเอง ช่วยให้เมฆ วินัย ไกรบุตรดีขึ้นทีละนิด ล่าสุด เมฆ วินัย ไกรบุตรได้ออกมาเผยคลิปขณะนอนให้อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตช่วยเหลือ โดยใช้น้ำแร่ฉีดและนวดผิวหนังทั้งที่มือที่หน้าให้ โดยอาจารย์เอกเผยว่ามือจากที่ช้ำเลือดช้ำหนอง เหมือนตายสามวัน เริ่มขาวขึ้น ด้านภรรยายังเผยภาพตอนสามีติดเตียงเก้าเดือน อาบน้ำไม่ได้สามเดือน ใช้น้ำเกลือเช็ดด้วยต่อมาอีกคลิป เมฆ วินัย ไกรบุตรก็เผยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า ยิ้มให้คนทั้งโลกดีใจมาก หนึ่งถึงสิบ วันมีตัวช่วย ก่อนหน้านี้ไปดูหน้าผมสีอะไร ดูสีผิวดีขึ้นไหม ดูลิ้นจากสีขาวซีด กลายเป็นสีชมพู อย่างนี้ถือว่ามาถูกทางแล้ว ยิ้มให้คนทั้งโลกได้เลย